สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำอาหารประเภทปลาค่ะ นี่คือปลาดุกที่ครูเลี้ยงเองในบ่อปูน ตัวปลาจะใสสะอาด เพราะในบ่อไม่มีดินหรือโคลนตม เมื่อนำมาประกอบอาหารก็จะไม่มีกลิ่นคาวค่ะ วันนี้ครูจะทำเมนูยำปลาดุกฟูค่ะ ครูจะใช้ปลาดุก10ตัวนะคะ ไปอบให้สุกซะก่อน เพื่อสะดวกในการแกะเนื้อ ก่อนจะอบก็จะนำไปทำความสะอาด โดยการบากที่หน้าท้อง แล้วก็ควักไส้พุงออก ให้หมดนะล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้งนำมาเสียบกับตะเกียบใหม่นะคะ ผ่าครึ่งเพื่อลดขนาดของไม้ให้เหมาะสมกับตัวปลา เหลาที่ปลายไม้ให้แหลมๆนะคะ เพื่อสะดวกในการเสียบ แล้วก็เสียบท้องปลาจากรอยผ่า ข้างบนจนถึงหาง เพื่อไม่ให้ตัวปลานี่งอเมื่อโดนความร้อน นะคะ ทำแบบนี้ทุกๆตัว เพื่อเตรียมจะนำไปอบนะคะ เมื่อเสียบไม้ตัวปลาครบทุกตัวแล้ว ครูก็จะนำมาเรียงในหม้ออบ ซึ่งครูใช้ หม้ออบลมร้อนนะคะ ครูใช้ความร้อน 130 องศา เวลา 25 นาที เมื่อครบกำหนดแล้วเรามาดูปลากันค่ะ นี่ไงปลาที่อบก็สุกแล้ว เนื่องจากเป็นปลาตัวเล็ก อายุน้อย สุกง่าย ครูจะพักเอาไว้ให้เย็น แล้วก็จะนำมาประกอบเมนูอาหารต่อไปค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำเมนูยำปลาดุกฟู ก็มี ปลาดุกอบ 10 ตัว มะม่วงดิบขูดเส้น หอมแดงซอย ใบผักชี เม็ดมะม่วงหิมพานต์พร้อมทาน ถั่วลิสงทอด ผักกาดหอม และแครอทขูดเส้น ส่วนที่เป็นเครื่องปรุงน้ำยำก็มี น้ำปลา พริกจินดาสดแดง น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันสำหรับทอด มาลงมือกันเลยค่ะ ครูจะแกะเนื้อปลาก่อนนะคะ โดยดึงไม้เสียบออกลอกเอาหนังปลาออกให้หมด แกะก้างใหญ่กลางตัวและก้างเล็กๆออกให้หมด เอาแต่เนื้อเหตุที่ไม่เอาหนังด้วย ก็เพราะว่าหนังจะทำให้ปลาดุกฟูมีสีดำไม่น่ารับประทานค่ะ ครูจึงแกะเอาแต่เนื้อปลาขาวๆ และระมัดระวังไม่ให้มีก้างเล็กก้างน้อย เหลืออยู่และเนื้อปลาก็จะสวยอย่างนี้ แกะปลาจนหมดก็จะได้แต่เนื้อปลาล้วนๆ ประมาณนี้ แล้วนำมาโขลกให้เนื้อละเอียดและเนียนค่ะ เนื้อปลาแหลกประมาณนี้ก็พอ ครูไม่ต้องการให้มันละเอียดนัก เวลาทอดจะเห็นเนื้อปลาชิ้นเล็กๆ ทานแล้วกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ ตักใส่ในอ่างผสม ใช้ช้อนยียีให้เนื้อปลาแยกซุยซุย แล้วก็ใส่น้ำมันพืชพอสมควร คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใส่น้ำมันลงไป ใช้น้ำมันเยอะเลยนะคะ ใช้น้ำมันใหม่นะคะ เตรียมตะแกรงเตรียม ที่ตักนะคะ ใส่ปลาลงไปค่ะ แล้วก็เป็นแพอย่างนี้ พอเหลืองทั่วแล้วนะคะ ไม่ต้องกลับก็ได้ เพราะว่าน้ำมันเราเยอะ แล้วก็ตัก
แล้วก็สะบัดสะบัดให้สะเด็ดน้ำมันหน่อยนะคะ ทำแบบนี้จนหมดนะคะ แล้วมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาทำน้ำยำกันนะคะ เริ่มด้วยน้ำลงไปก่อน คือน้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็เป็นน้ำตาล มะพร้าวนะคะ แล้วก็ ยียีคนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลายในน้ำมะนาวและน้ำปลา แล้วก็ใส่พริกสดจินดาแดงลงไป ทั้งหมดเลยค่ะ คลุกเคล้ากัน แล้วก็หอมแดงซอยค่ะ หอมแดงซอยนี่มีรสชาติที่หวานแล้วก็หอมจริงๆนะคะ คลุกเคล้า แล้วก็ใส่มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงนี้ ครูใช้น้ำดอกไม้นะคะ แก่จัด เขาก็ยังคงความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด คลุกเคล้า แต่ครูจะชิมน้ำยำก่อนนะคะ ก่อนที่น้ำจะแห้งไปกว่านี้นะคะ ชิมก่อน แล้วค่อยเติม อย่างอื่นอีก รสกลมกล่อมเลยค่ะ กำลังพอดี อ้าว ใส่มะม่วงลงไปให้หมดเลย เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้น คือเพิ่มความเปรี้ยวนั่นเอง แล้วก็ตามด้วยนะคะ เป็นต้นเป็นก้านของผักชี และใบบางส่วนก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือเอาไว้โรย ตอนเสิร์ฟนะคะ น้ำยำของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ส่วนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ กับถั่วลิสงทอดเอาไว้โรยหน้า อย่าเพิ่งให้โดนน้ำยำนะคะ เดี๋ยวจะไม่กรอบค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ ครูใช้ก้านผักกาดหอมหั่นเป็นชิ้นๆรองจานก่อนนะคะ ใครจะใช้ผักอื่นก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ เช่นกะหล่ำปลีหรือผักกาดขาว ตามด้วยแครอทเพื่อให้มีสีสันสวยงาม แล้วก็จัดปลาดุกฟูกรอบๆบนผัก ครูตำเนื้อปลาไม่ให้ละเอียดนัก ก็จะได้เนื้อปลาดุกฟูที่มีลักษณะเป็นเนื้อปลาทอดกรอบ มองเห็นเนื้อปลาได้ชัดเจน เวลาเคี้ยวก็จะกรุบกรอบได้อารมณ์สุนทรีค่ะ โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ พอประมาณนะ บางคนไม่ชอบ ตามด้วยถั่วลิสงทอด ถ้าจะให้ดีใช้ถั่วลิสงที่ทอดใหม่ๆนะคะ จะมีกลิ่นหอม โรยบนปลาทอดกรอบ ความกรอบของถั่วลิสง จะทำให้ปลาดุกฟูเราเนี่ย มีความมัน อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายก็โรยด้วยผักชีที่มีกลิ่นหอมและมีความสวย น้ำจิ้มเราก็พร้อมแล้ว แต่ครูอยากจะชิมก่อนนะคะ ตักปลาดุกทอดขึ้นมา แล้วก็ราดด้วยน้ำยำ ให้มีน้ำด้วยนะคะ น้ำจะฉ่ำๆ ในหนึ่งคำ ก็จะต้องมีครบทุกอย่าง คือมีผัก มีเครื่องเคียง มีเม็ดมะม่วง มีปลา ค่ะ มีถั่วลิสงด้วย ชิมแล้วนะ ได้รสเปรี้ยว รส หวาน มัน เค็ม เผ็ด อร่อย ลงตัวมากเลยค่ะ ยำปลาดุกฟูวันนี้ยังไม่ราดน้ำยำนะ ตั้งโต๊ะแล้ว พร้อมทานเมื่อไหร่ ก็ค่อยราดไปทานไป จะได้ความกรอบอร่อยค่ะ ยำปลาดุกฟูที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์ และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆ ที่ครูจะนำมาเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ